เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Just A Player ก็แค่ผู้เล่นเช่นเคยนะผมเอาล่ะแล้ววันนี้ก็แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับพี่แบงค์เช่นเคย และเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ก็คือเกม Yandere Simulator นะฮะผมชอบเรียกผิดว่าเป็นยันเดละ ละอะไรล่ะเล่ดิเออโอเคอุ้ย ตกใจหมด โอเคเอ้า เดี๋ยวนะเรายังไม่ทันเล่นเลย มาถึงมารีซูมอะไรเกมแล้วสปอนเซอร์เดี๋ยวนะเรายังไม่เคย new game เลยอ่า มีให้เลือกนี้ก็อันนี้อ่ะไป นี่ก็ อะไรอ่ะวันจันทร์ กด E continue วันจันทร์ April โอ้โหณจุดจุดนี้นะขอบอกเลยนะว่า ภาพหน่วงๆหน่อยนะขออภัยด้วยนะฮะ อะไรอะ แอปเปิลยาแปรงสีฟัน ทำไมวะ โทรทัศน์ไปได้ไหม ออก อะไรอะ คอกบอร์ดรูปถ่ายไม่มีอะไรเลย ภาพไม่หน่วงๆหน่อยก็ขออภัยนะ เออ มีเปลี่ยนสีได้ เป็นลายแล้วกัน อีคลิปแล้วโอเค <laughs> มาถึงก็มีให้เปลี่ยน basement กับโรงเรียนเหรอไป basement basement คืออะไร อ๋อล่างข้างล่างอพาร์ตเมนต์เหรอ มีแค่เนี้ย แล้วให้เรามาทำไมไป school เลย ผมก็ไม่รู้นะว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะเห็นเขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็อ่ะตามเขาหน่อยอ่าโอเคขยับเมาส์ได้แล้ว อย่าบอกนะนั่นบ้านเราอยู่ใกล้ไปไหมใกล้โรงเรียนไหม อ๋อคลิกขวาเพื่อ ใช้กล้องโทรศัพท์นะฮะสวัสดีจ้าน้องสาว ยืนยิ้มอย่างเดียวเลย ยืนยิ้มยืนยิ้มเออพูดชัดๆหน่อย เข้าไปคุยได้ปะ อ้าวทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เออปะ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  อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ คุณนี่ผมแดงมาเลย จะเอาจะ เดินชนคุยหน่อย คุยหน่อย อะไรวะ ให้กด E เหรอ กด E แล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยคุยกับผู้ชายอ๋อต้องเลื่อนเมาส์ด้วยก็ซิปซุบซิบบาย เทค อาร์คโฟถามสิ่งที่ชอบเหรอ apology คืออะไรวะ นี่มันโรงเรียนอะไรทำไมโอ้ส่อง เราต้องส่องใต้กระโปรงอ๋อถุย แล้วมันมีให้เปลี่ยนทำไมวะยังไงส่องไปมันก็ไม่เห็นอยู่ดี โอเค โอ้โห ของผมโคตรแนวไปไปเข้าห้องเรียนเข้าห้องเรียน สังเกตได้จากอุ๊
What's up with her?
What's up with her อะไรวะ เนี่ยสังเกตได้จาก เอ พี เอส ตรงมุมซ้ายมือนะฮะ ว่าแบบยังไงอะ แบบโคตรโหด
She's acting strange.
เอ พี เอส นี่ตกต่ำมากเลยนะฮะ อุ้ย เข้าไปคุยเลยไป อ๋อ เราอาจจะแอบชอบคนนี้อยู่นะฮะ เดินหนีดิ เดินหนี เดินหนีเร็วๆ เธอ เธอมาตบกันไหม บาย sorry never mind อะไรวะ ไปถึงก็ก้มคำนับ ไม่พูดอะไร มันคงงง อึบ อะไรอะ คอม อะไรวะ Lovely today เอาเขิน เขิน คุยอีกรอบ คุยอีกรอบ ask for เอ้า ทำไมคุยไม่ได้ คุยได้แต่บายอย่างเดียว โอเคปะ ไปขึ้นห้องเรียน ขึ้นห้องเรียน เออ เออ ติด ติด เปิด เปิดดิ อ๋อ ต้องกดค้างถุย นั่งเรียน นั่งเรียน ครูมาแล้ว ครูมาแล้ว อาจารย์มา อ่า ถ่าย ถ่ายหน่อย อื้อหือ โอ้โหย อื้อหือ เอ็กซเรย์ไปถึงได้ ด้านในอะไรวะ โอเค อาจารย์ครับ เอ้ย อาจารย์คะ ครับได้ไงเรา ปิด อ่ะ ปิดประตูให้ด้วย อาจารย์เขาอยากอยู่คนเดียว โอเค มันขึ้นไปได้อีก อือหือ แต่มาเล่นยังไงวะเกมนี้ เจ็ดโมงสิบแปดแล้ว เฮ้ย ด่านฟ้า ด่านฟ้า มันไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยอะ สำหรับเกมนี้ก็ยังเป็นเวอร์ชันพัฒนาอยู่นะฮะ ยังไม่เป็นตัวเต็มนะ เท่าที่ทราบมานะฮะ ไปไปลงไปลงไป ลงไปข้างล่างดีกว่า ตรงหน้าหน้าโรงเรียนอะ ไหนว่าผู้ชายที่เราชอบคนนี้ป่ะ เฮ้ยต้องผมดำดิ ดำดิ เอ้ย มาแล้วทุกสีเลย เฮ้ยร่วมวงด้วยคนร่วมวงด้วยคน โอ้นี่มิกุหรือเปล่า มาป่ะมาป่ะ เออเขินเขิน คุยด้วยคุยด้วยไม่เอาไม่คุยกับคนนี้ นี่นี่นี่ต้องคุยสาวผมม่วง คุยอย่างอื่นคุยไม่ได้เลยอะ บาย โอเคเดินไปดีกว่า มันไม่มีอะไรให้เล่น เล่นไงเนี่ย คนนี้ปะวะ เออ นี่ต้องคนผมดำคนนี้ เข้าไปคุยคุย
That girl is kinda weird.
อะไรพูดอะไรวะ อายเหรอ
She's starting to freak me out.
จะตายปะ ดูหน้าดิ อือหือ เราต้องส่องก่อนนะ โอ้ ปะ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  คุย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 คนนี้ก่อน ทำไมคุยไม่ได้วะ อันนี้คู่แข่งเราแน่เลย เดี๋ยว หยิบไม่ถือ เอ้ย ไม่ ไม่ถู ไม่ถือบ้าอะไร จับ <laughs> เออ เราจะไปตีใคร เออ มีชุดนักเรียนด้วยตรงนี้ กด E อ๋อ กด E เพื่อถู อ่ะ ถู ถู ถูพื้น ถูพื้นนะ ทำความสะอาดโรงเรียน อ่ะ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำ โอเค อะไรวะ โอ้โห มีมีด มีกรรไกร มี โอ้โห ดาบซามูไร บล็อก บล็อกคัตเตอร์คืออะไรวะ ถู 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 เด็กดี เด็กดี เฮ้ย เราจะซามูไรอะ เอา เอา เอาซามูไร เฮ้ย ทำไมเก็บไม่ได้วะ เฮ้ย นี่ไงเก็บได้แล้ว นี่ แมวเจ้าซามูไร มา ฟันไงอะ ไม่เห็นฟันได้เลย อ้าว ทิ้งไปเนี่ย อ๋อ กดกล้องแล้วมัน มันจะทิ้งนะฮะ ฟันไงวะ ฟันไม่ได้ไม่หนุกเลย ถือซามูไรไปเงี้ย <laughs> ถือไปในโรงเรียน ถือไปหาอาจารย์ เออ อุ้ย ซามูไรลวก เออ
Hey, cut it out! That's really creepy! Leave me alone!
No.
อะไรวะ
Wait.
อะไรวะ ฮาร์ดโบเกต
I can never face my senpai again.
เออ เอ้า แพ้เหรอ ผมนี่งงเลยฮะ อยู่ดีก็แพ้ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ มา มา อุ้ย โอ้ย ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด โอ้โห ทำไมเมื่อกี้ไม่ลื่นอย่างนี้วะ เฮ้ย อ๋อ เอาใหม่ เอาใหม่ ทำไร ไป อือหือ อือหือ ยอด โอเค โอเค โอ้ เริ่ม เริ่มกระตุกแล้ว เริ่ม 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 frame rate ตกเหมือนเดิมแล้ว เราจะถือซามูไรไปหาอาจารย์กันนะฮะ อาจารย์ สวัสดีครับ ผมมีของมาให้ดู ผมพกอาวุธมาโรงเรียน เอ้ย หนู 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 หนูพก อุ้ย
What are you doing? Put that down immediately! You'll be expelled for this.
อ้าว
No.
โดนไล่เลยทีนี้
Wait.
เดี๋ยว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  ก็เห็นมันมีวางอยู่หน้าโรงเรียนก็หยิบมานี่ผิดเหรอ แล้วใครมันไปวางหน้าโรงเรียนวะ อือหือ ไม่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  เอาหยิบไม่ถู หยิบไม่ถู หยิบไม่ถูไม่น่าจะผิด โอเคไป เราจะไปถูห้องเรียนกันนะฮะ แล้วใครแม่งเอาไม้ถูมาวางหน้าโรงเรียนวะ ก๊อกน้ำมีที่เดียวไง ปะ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  ขึ้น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  โอ้ยเปิดประตู หนูจะถูห้องเรียนให้ขาดจาน <laughs> เปิดดิเฮ้ย จะเปิดประตู อ้าว จะเปิดประตู เปิดไม่ได้ว่ะ โอเค งั้นไม่ไปก็ได้ ห้องข้างล่างก็ยังมี โอเค ทิ้งได้ไหมเนี่ย คลิกขวา อ๋อ นี่ไง โอเค มีครูอยู่ มีอาจารย์อยู่ โอเค ปาถือ ป้าหนูจะมาถูให้ค่ะ ถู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  โอเค ถูแค่นี้แหละ ไปแล้ว เก็บตัวให้ด้วย มาเด็กดี เรามาเด็กดี ไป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  ถูถูหลบไปหลบไป เดี๋ยวตบเลย นี่ไงหัวดำ อ้าวล่วงล่วงล่วง มันใช้มีดยังไง โอเค เราจะไม่หยิบมีดเข้าไปโรงเรียนนะฮะ เอามีดดีกว่า เอามีด มีด ไม่เอาซามูไรแล้ว เอ้า เดี๋ยว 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 เอ้า มีดหายเลย เอ้า อะไรวะ กดผิด กดถ่ายรูป อือหือ นี่ก็ได้ อะไรวะ ลองลองดูจะหายไหม เอ้า หาย มา จัดการเลยคนนี้จัดการเลย มันคือมารหัวใจของเรา ไงวะ อะไรอ่ะ อ๋อ กดตัวทีเหมือนเป็นมาร์กจุดเหรอ แบบ เออ อ๋อ กดตัวโอ กดตัวโอ <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย กดตัวโอแบบ เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ กดตัว พี เดี๋ยว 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 ออกไปก่อน กดตัว พี นะ แบบใส่เข้าไปตาเอาแล้วมองเห็นเหรอ โอ้ อ๋อ กินขนมปังมาโรงเรียน โอเค เอ้ย เฮ้ยเท่ว่ะ กดตัว G นะ กดตัว G เปลี่ยนชุด กดตัว H เปลี่ยนทรงผม เฮ้ย นี่นี่เท่ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็นชุดอีกได้ไหมไม่เอาชุดเนี้ยไม่เท่ อ๋อ กดตัว C เพื่อนั่งนะฮะ กดอีกครั้งเพื่อยืน อ๋อ กดตัว M ปิดเสียง เปิดเสียง ปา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  เราทิ้งอาวุธไปแล้วนะฮะ เอออะไร อะไรมันบังเนี่ย หมวกแม่งบัง เออ เออ
What's up with her?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สงสัย เดี๋ยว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  ปะปะปะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เรามันเหมือนเด็กคนละโรงเรียน โอเค อ๋อ มานี่ อื้อหือ go to class Biology อะไรวะ เอาอย่างอื่นได้ไหม อ๋อ มี study point ด้วย Biology เอา Biology ไปเอา เอาแม่งทุกวิชา วิชาละหนึ่ง point โอเค เรียนจบแล้ว เย่ แบบไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวนะ แล้วเปลี่ยนชุดได้ไหมเนี่ย แบบดนตรีเงี้ยไม่ชอบอะ ไปไหนต่อวะ เอ้า ก็ให้เรียนต่อนี่หว่า อ่ะ เหมือนเดิมนะฮะ เรียบร้อย อุ้ย ให้เปลี่ยนแล้ว ไปไหน ไปไหน ลง เอาวะ ลงไป อ๋อ ให้กลับบ้านนะ อุ้ย นี่มันบ่ายสามแล้วนี่หว่า เอ๊ะ อะไรอ่ะ กด control แล้ว อ๋อ กดครั้งหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้ากดค้างแบบ อือหือ มืดเลย มืดมนเลย อ๋อ กดค้างมัน slow นี่หว่า อ๋อ แล้วแบบเหมือนสแกนอะไรได้ด้วย จัดการไหม จัดการเลยไหม จัดการเลยไหมเนี่ยคนเนี้ย ปะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นหยิบซามูไรดีกว่า โอเค มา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  จะไฟไหมไอ้หนู เนี่ยจัดการไปเลยเนี่ย โอ้ย พอรู้นะฟันยังไง ปะ อะไรวะ โอเค ต่อไปวันที่ห้าแล้วนะฮะ confirm แล้วก็มาอยู่ที่ห้องเช่นเคย โอ้ห้องนี้แบบโคตรกระตุก เฮ้ย อือหือ เอาอันนี้แล้วกัน สมกับเป็นผู้หญิงหน่อย ป่ะ เหมือนเดิม สักครู่ เจ็ดโมงแล้ว โอ้ทำไมดูไม่ได้ แล้วดาบมันก็มาอยู่เหมือนเดิม โอ้ย โอ้โห <laughs> ส่องอะไรเนี่ยเฮ้ย ปะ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  เรามาเรียนเร็วนะฮะ อุ้ย นี่มันมีอาคารตรงนู้นด้วยเหรอวะ เฮ้ยไม่สังเกต แล้วถังขยะนี้เข้าไปซ่อนได้ไหมเนี่ย หลบซ่อน ปะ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  โอเค นี่มัน ห้องอะไรเนี่ย ทำไมเราทำไมทำไมเราต้องมาเรียนห้องนี้ตลอดเลย ห้องประจำเหรอ โอเค เรียบร้อย เอามันให้หมด ตัวทีอ๋อที่เดิม เรียนวันละสองคาบเหรอวะ โคตรโหด โอเค อ๋อเรียนอีก โอ้วันนี้เรียนสามคาบ เอ้า อ๋อให้ออก อย่าบอกนะ ก็ให้กลับ อือหือ มันให้มาทำไมเนี่ย อึอึอึ มันก็มีคนนู้นนะที่มันเป็นสีแดง เดี๋ยวนะ อันนั้นคืออะไรวะ มันคือเครื่องอะไร ตรงนี้มีชุดนักเรียนด้วย โอเค เป็นชุด เปลี่ยนกลับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อะไรวะเครื่องนี้ โอ้อายโอ้ อ๋อ กดแล้วมันจะเปลี่ยนมาเป็นชุดเดิมด้วย ใส่บั๊ก แล้วหมวกยังอยู่อีก อะ อะไรวะ มันให้สะกดรอยตามไปผู้ชายคนนั้นเหรอ เดดไลน์ เส้นตาย เอาวันที่แปด วันที่แปดเส้นตาย อะไรวะ ไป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  โอเค เราต้องจัดการไอ้เนี่ย ทำไงอะ เดี๋ยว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 สักครู่นะ สักครู่ สักครู่ อู้ตกใจ ตกใจ เดินมาที่ประตูอยู่ดี หัวใจเต้นแรง